โลกมีการเดินทางด้วยรถไฟที่น่าสนใจและไม่เหมือนใครหลายแบบ วันนี้เราจะพูดถึงการเดินทางแบบหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในการเดินทางที่พิเศษที่สุดในโลก นั่นคือรถไฟบรรทุกแร่เหล็กซึ่งวิ่งบนทางรถไฟประเทศมอริเตเนีย รถไฟนี้สร้างขึ้นเพื่อขนส่งแร่เหล็กและสินค้าเหมืองแร่ และถือเป็นหนึ่งในรถไฟขนส่งที่ยาวและหนักที่สุดในโลก รถไฟนี้วิ่งจากเมืองซูแรตไปยังนูวาดีบู ระยะทางประมาณ 700 กิโลเมตร การเดินทางนี้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจสำหรับผู้คนจากทั่วโลก เพราะนอกจากจะยาวแล้วยังผ่านทะเลทรายอันกว้างใหญ่ด้วย ความโหดร้ายของทะเลทรายและพื้นที่ทรายกว้างทำให้การเดินทางด้วยรถไฟนี้ไม่เหมือนใคร อุณหภูมิในตอนกลางวันสูงมาก และในตอนกลางคืนเย็นจัด สภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้การเดินทางอาจเป็นความท้าทายสำหรับบางคน แต่จุดประสงค์หลักของรถไฟนี้ยังคงเป็นการขนส่งสินค้า ผู้โดยสารที่เดินทางด้วยรถไฟนี้ก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวัง รถไฟนี้มีตู้เปิดอยู่หลายตู้ทำให้บางคนสนุกกับการนั่งบนตู้เพื่อชมวิวทะเลทรายจากด้านบน นี่เป็นประสบการณ์ที่พิเศษเพราะคุณจะได้เห็นวิวกว้างจากมุมสูง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัย หากคุณมีโอกาสไปเยือนควรปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย เช่นใช้มือจับและระมัดระวังขณะนั่งด้านบน ตู้รถไฟที่ยาวและหนักทำให้เกิดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามระหว่างทาง รถไฟผ่านภูเขาและเนินทรายซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการถ่ายภาพและวิดีโอ คุณยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในมอริเตเนียในระหว่างการเดินทาง ข้อแนะนำสำหรับผู้โดยสารคือควรพกน้ำและครีมกันแดดสวมแว่นกันแดดและหมวกเพื่อป้องกันแสงแดด จับมือจับไว้เมื่ออยู่ด้านบนและหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวฉับพลัน เตรียมอาหารและน้ำให้เพียงพอรถไฟนี้ไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและไม่เหมือนใคร แต่ยังมีชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในรถไฟขนส่งที่ใหญ่และหนักที่สุดในโลก ทุกวันจะขนส่งแร่เหล็กหลายพันตันไปยังนูวาดีบู และมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของมอริเตเนีย ระหว่างทางคุณจะได้เห็นวิวทะเลทราย ลมพัดทราย และพื้นดินอันกว้างใหญ่รถไฟนี้ถือเป็นผลงานวิศวกรรมที่น่าทึ่ง เพราะต้องขนส่งตู้สินค้าหนักผ่านเส้นทางทะเลทราย หากคุณต้องการเดินทางด้วยความปลอดภัย ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ นั่งในที่ปลอดภัยและหลีกเลี่ยงการยืน นั่งด้านบนอาจสนุกแต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเด็กและผู้ที่เดินทางพร้อมครอบครัว รถไฟนี้เป็นประสบการณ์เหมือนฝันสำหรับนักเดินทางหลายคน คุณจะได้เห็นความงดงามของทะเลทรายและเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานของรถไฟ การเดินทางนี้แสดงให้เห็นว่ารถไฟนี้เป็นหนึ่งในรถไฟขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับประสบการณ์อันไม่เหมือนใครได้ด้วยความปลอดภัย หากคุณมีโอกาสไปมอริเตเนียและใกล้กับรถไฟนี้ จำไว้ว่าเป็นประสบการณ์เชิงข้อมูลและวัฒนธรรม และต้องปฏิบัติตามหลักความปลอดภัย เพื่อให้เพลิดเพลินกับประสบการณ์พิเศษนี้ได้อย่างปลอดภัย รถไฟนี้ไม่เพียงแต่เป็นรถไฟขนส่ง แต่ยังเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยว ผู้คนวิวทะเลทรายและตู้รถไฟยาวทั้งหมดสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำตลอดชีวิต การเดินทางนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้วัฒนธรรม การจัดการทางรถไฟและความงดงามของทะเลทรายสรุปได้ว่ารถไฟบรรทุกแร่เหล็กประเทศมอริเตเนียเป็นการเดินทางที่ไม่เหมือนใครและให้ข้อมูล มีความปลอดภัยและคุณสามารถเพลิดเพลินกับประสบการณ์รถไฟที่ใหญ่ที่สุดและหนักที่สุดในโลกได้ แค่ปฏิบัติตามคำแนะนำและระมัดระวัง คุณก็จะมีประสบการณ์ที่น่าจดจำและสนุกสนาน